สวัสดีครับ ผมนายพงษ์สุวรรณ โพธิจันทร์ บ้านหนองบัว หมู่ 1 ตำบลเขวาทุ่ง อำเภอธวัชบุรีครับ ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้เข้าร่วมอบรมเกี่ยวกับโครงการโคกหนองนานี่เนาะ ทั้งหมดทั้งมวลผมก็เอามาปฏิบัติ เอามานั่นตามที่เพิ่นให้โครงการมา บ่อปลาผมก็เอาปลามาเลี้ยงตามเจ้าของแนวความคิดเจ้าของก็คือว่าเน้นเลี้ยงปลา ผมก็เลยเอาปลาหลายกว่า เลี้ยงพวกไม้พื้นต้น ไม้พืชไม้ผลน่ะ พอสิตอนได้แหน่ก็ตอนเอา เลี้ยงไม้ป่าก็แล้วแต่เพิ่นสิแจก แจกมาก็ส่วนที่เหลือเฮา ต้นไม้ต้นใดที่เฮาต้องการเฮาก็ซื้อเอาแหน่ เกี่ยวกับไอ้นา เฮาก็เหลือไว้เพื่อสิเฮ็ดนานำแหน่ว่าซั่นไป ส่วนที่เป็นโคกอีหลีเนี่ย ของเฮาน่ะ มันมีโคกที่ไว้ถ่าเฮ็ดพืชสวนอยู่ เฮาก็บ่ได้เน้น แต่ส่วนตรงนี้น่ะ เฮาเน้นต้องการน้ำ เพื่อสิมาเฮ็ดนา แล้วก็เลี้ยงปลา เหตุผลที่ต้องการเข้าร่วมโครงการคือต้องการลดพื้นที่เฮ็ดนา เพื่อที่ปรับเปลี่ยนมาใช้พื้นที่ให้มันได้ประโยชน์อย่างอื่น เนื่องจากเฮาเฮ็ดนาปีละครั้ง เฮาอาจสิมาขายอย่างอื่น พวกไม้ผลแหน่ พืชผักสวนครัวแหน่ เพื่อที่ลดค่าใช้จ่ายเพิ่มรายได้ครับ เข้าร่วมโครงการแล้ว เฮาได้เข้ามาลงมือปฏิบัติจริงเนาะ ก็ได้มารับรู้ถึงปัญหาเรื่องเงิน เรื่องด้านสุขภาพร่างกาย ก็คือเฮาได้มีแอคทีฟในการเฮ็ดเวียกเฮ็ดงาน ทำให้เฮาได้เฮ็ดงานเพิ่มขึ้นนะ ร่างกายเฮารู้สึกว่ามีความกระปรี้กระเปร่าต้องการที่ทำงาน ด้านจิตใจนะ เฮ็ดให้เฮามีความเบิกบานใจในสิ่งที่เฮาลงไปแล้วล่ะ เฮาก็เกิด เฮาตื่นขึ้นมา เฮาก็มาหดสวนมันน่ะ มันเกิดในความสำบายใจของเฮาครับ ความคาดหวังที่เฮาที่เข้าร่วมโครงการเนาะ ข้อหนึ่งก็คือเฮาเมษาแล้ว เฮาก็มีปลา ปลาเฮาก็ได้ เฮาอาจสิบ่ได้ซื้อเขาเจ้าเนาะ เฮาได้เลี้ยงปลาในคันคูโคกของเฮาน่ะ มีต้นไม้ มีผลไม้รากไม้ มีพืชผักสวนครัว เฮาก็ลดภาวะค่าใช้จ่ายลงไป มันก็สิว่า นอกจากที่เฮากินแล้วมันเหลือ เฮาก็ได้เอาไปขายเพื่อสิลดรายได้ เพิ่ม ลดรายจ่ายเพิ่มรายได้ของเฮาครับ ก็ขอขอบคุณสำนักงานพัฒนาชุมชนอำเภอธวัชบุรีเป็นอย่างมากเลยครับ ที่ให้การสนับสนุนในโครงการนี้ด้วยดีตลอดมา มีแนวใดเพิ่นก็มาแนะนำให้ อันใดบ่ดีผมก็สิขอไปเพิ่มเติมจากหัวหน้าเพิ่นล่ะครับ
30 30 30 10 คือสูตรพลิกชีวิตของเกษตรกรไทย